Lakoi Play สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับ 5 เรื่องราวสุดเศร้าของเหล่าเทพในเกม Genshin Impact กันดีกว่านะ เนื่องจากเรื่องราวเศร้าๆชวนบอกน้ำตาแตก ไม่ได้มีแค่ของ NPC แต่ตัวละครในเกมหลายตัวก็มีเรื่องราวสุดเศร้าอยู่มากมาย โดยเฉพาะเหล่าเทพทุกตัวนั่นเองนะ ถึงแม้เทพในเกมนี้เนี่ยจะมีพลังที่โอ้โหขุมพลังมหาศาล แต่ก็หนีไม่พ้นอารมณ์โศกเศร้าที่เป็นธรรมชาติของทุกอย่างทุกสิ่งในเกม Genshin Impact นะ วันนี้เนี่ยเราก็เลยได้รวบรวมเรื่องราวสุดเศร้าสุดรันทดของเทพแต่ละคนมาให้ได้ชมกัน ว่ากว่าพวกเขาเหล่านี้เนี่ยจะมาเป็นเทพให้เราแกงกันทุกวันนี้ก็เจ็บมาเยอะมากๆสำหรับแต่ละคน และใครที่คิดว่าเรื่องราวของเทพคนไหนเศร้าที่สุด หลังจากฟังหมดเนี่ยก็คอมเมนต์มาคุยกันได้เลยนะ และก่อนอื่นแน่นอนก่อนจะเริ่มกันก็ฝากทุกคนกดไลค์คลิปนี้ ฝากกด subscribe ช่อง Lakoi Play ถ้าชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับ แล้วก็สุดท้ายฝากผู้สนับสนุนใจดีของเราเอาไว้สักครู่เดียวนะครับ Golden Term Game เติมเกม Genshin Impact ถูกคุ้มยิ่งกว่าจัดโปรโมชั่น สามารถเติมได้ทั้งบนเว็บและใน LINE เติม Genshin Impact บนเว็บเร็วสุดๆ ใช้แค่เลข ID Genshin Server และชื่อตัวละครตลอด 24 ชั่วโมง พร้อมบริการเติมเกมมากมาย เติมได้เติมดีเติมถูกทุกเกม ต้อง Golden เติมเกม และยังมีบริการบัตรเติมเกมด้วยนะ มาเริ่มมาที่เทพคนแรกก็คือ venti นั่นเอง ถึงจะเห็นภายนอกเนี่ย venti จะดูเป็นคนร่าเริงแจ่มใสขี้เมา แต่กว่าจะมาเป็น venti อย่างทุกวันนี้ได้ เขาต้องพบกับการสูญเสียเพื่อนคนสำคัญของเขาไปแบบไม่มีวันกลับ เรื่องราวสุดเศร้านี้เกิดขึ้นในอดีตเมื่อประมาณ 2,600 ปีก่อน เมืองมอนสเตดเก่าในตอนนั้นถูกพายุปกคลุมรอบด้าน แม้แต่นกตัวน้อยก็ไม่อาจบินผ่านได้ ลมพัดแบบไม่จบไม่สิ้นทำให้พื้นดินและหินในเมืองสลายจนกลายเป็นฝุ่นละเอียดดั่งสายน้ำ ตอนนั้นเมืองมอนสเตดได้ถูกปกครองโดยเผด็จการก็คือเทพเจ้าพายุเดคาราเบียน เขามองลงมายังประชาชนที่น้อมตัวลงกลางพายุที่พัดไม่หยุดหย่อนด้วยความโอหัง คิดว่าพวกเขานั้นยอมเชื่อฟังจึงรู้สึกพอใจเป็นอย่างมาก ซึ่งเผด็จการคนนี้แหละคือคนที่ทำการตีกรอบล้อมรอบเมืองของตัวเองด้วยกรงพายุทำให้ประชาชนไม่เห็นเดือนไม่เห็นตะวัน โดยความเผด็จการนี้ทำให้มีประชาชนบางส่วนเกิดความไม่พอใจต่อเดคาราเบียน ในตอนนั้นเอง venti เป็นเพียงวิญญาณธาตุก็ได้มารู้จักกับหนุ่มน้อยคนหนึ่งที่อยู่ในเมืองมอนสเตดนี้ เด็กคนนั้นเขารู้วิธีเล่นพิณและแต่งบทกวีด้วยตัวเอง แต่เขาเกิดมาในกำแพงพายุ และไม่เคยเห็นท้องฟ้าสีฟ้าเลย เด็กหนุ่มนักกวีคนนั้นได้พูดกับ venti ที่เป็นวิญญาณธาตุว่า ฉันอยากเห็นเวลานกบินมันเป็นยังไง ดวงตาของเขาเนี่ยเปล่งประกายแต่เสียงของเขาถูกเสียงของกำแพงพายุกลบไปจนหมด ท้องฟ้าที่แจ่มใส บทกวีและบทเพลงที่อยู่นอกกรงขัง มันก็คู่ควรกับการต่อสู้เพื่อให้ได้มาไม่ใช่หรือไง เด็กคนนั้นได้พูดกับ venti ไว้แบบนี้และหลังจากนั้นก็พูดไว้ว่าไปกับฉันเถอะไปกำจัดเผด็จการให้สิ้นซากและทำลายกำแพงพายุนี้กัน เด็กหนุ่มคนนี้ครับชูธงแห่งการต่อต้าน สงครามแห่งอิสรภาพได้เริ่มขึ้น และในที่สุดกลุ่มผู้ต่อต้านเผด็จการก็ได้โค่นเทพแห่งวายุเดคาราเบียลง และกำแพงพายุที่บดบังเมืองก็ได้สลายหายไป เรื่องราวนี้เหมือนจะจบแบบ happy ending แต่หลังจากท้องฟ้าแจ่มใสควันไฟจากสงครามจางลงไป ร่างของเด็กหนุ่มคนนี้ก็ได้จากไปในสงคราม ร่างของเขาไม่มีลมหายใจแล้ว เด็กหนุ่มคนนี้ที่สู้เพื่อบทกวีเพื่อท้องฟ้าสีคราม นกน้อยที่โบยบินและผู้คนที่เกิดภายในรั้วกำแพงพายุแห่งนี้ ไม่ได้อยู่ใช้ชีวิตที่เป็นอิสระต่อไป หลังจากนั้น venti ก็เลยใช้พลังครั้งแรกในฐานะเทพแห่งลมในการสร้างรูปร่างของตัวเองเป็นเด็กหนุ่มนักกวีคนนั้นนะฮะ ซึ่งเด็กหนุ่มคนนี้ที่เสียชีวิตไปจะเรียกได้ว่าเป็นเพื่อนคนแรกของ venti เลยก็ว่าได้ หลังจากนั้น venti ก็ได้ใช้รูปร่างหน้าตาของเด็กหนุ่มคนนี้และกลายเป็นนักกวีเพื่อจะทำตามความฝันของเด็กหนุ่มคนนั้น ก็นี่แหละคือต้นกำเนิดความเศร้าของเราผู้ถือ vision ธาตุลมนะคือก็ต้องเป็นเทพนี่แหละเป็นผู้กำเนิดก็คือเพื่อนตายนั่นเองนะหลังจากนั้นเนี่ยผู้ถือ vision ธาตุลมก็คือเพื่อนตายตาม venti ไปเลยนะโอ้โหอย่างเศร้า ไปต่อที่เทพคนที่2ก็คือ zhongli นั่นเองเรื่องราวสุดเศร้าของ zhongli เริ่มต้นขึ้นเมื่อเขาได้มาพบกับสาวน้อยที่สวมเสื้อแขนพองทำท่าเคร่งขรึมแต่แฝงไปด้วยความขี้เล่นเธอคนนั้นก็คือกุ้ยจงหรือเทพแห่งธุลี ในตอนแรกที่ผู้คนมักรวมตัวกันเพื่อการทำสวนกุ้ยจงผู้มีอำนาจเหนือฝุ่นธุลีได้ผายมือไปยังท้องฟ้าจนอำนาจของเธอปกคลุมไปไกลหลายพันไมล์เธอได้ตั้งบัญญัติ4ประการกับผู้คนของเธอว่าสอนด้วยสติปัญญาปกครองด้วยคุณธรรมเสริมพลังกายให้แข็งแกร่งรวมใจเป็นหนึ่งเดียวโอ้โหเป็นผู้ปกครองที่ดีมากนะทั้ง4ประการรวมกันเป็นเสาหลักแห่งกุยลิแต่นั้นเทพแห่งหินหรือ zhongli เนี่ยเขาได้พาชาวหลีเว่มายังที่แห่งนี้เนื่องจากว่าเขาได้มีความสามารถที่แตกต่างคนละมุมกันเธอจึงใช้เทคนิคและความรู้ของเธอในการทำข้อตกลงกับ zhongli จากนั้น zhongli และกุ้ยจงก็ได้ร่วมกันปกป้องและดูแลผู้คนของพวกเขาซึ่งชื่อเมืองของกุ้ยหลีเนี่ยหรือกุ้ยหลีนะถูกตั้งตามชื่อของเทพทั้งสองกุ้ยจงได้มอบทุ่นหินเพื่อเป็นสัญลักษณ์แห่งคำสัญญาและเป็นการท้าทายของเธอที่มีต่อเขาความรู้ทั้งหมดของเธอถูกผนึกไว้ในทุ่นหินนั้นด้วยพลังของเขาและมันสมองของเธอเธอเชื่อว่าจะทำให้เมืองนี้เป็นเมืองที่ดีเมืองหนึ่ง ซึ่งไอตัวทุ่นหินที่ว่าเนี่ยคืออาวุธ Memory of Dust นั่นเองแต่แล้วในช่วงสงครามอาคอนกุ้ยจงและเซียนคนอื่นๆเขาได้ต่อสู้เพื่อปกป้องชาวกุ้ยหลีจากเทพเจ้าและสัตว์ประหลาดที่ชั่วร้ายมากมายที่มารุกรานดินแดนของลีเว่ในสงครามการต่อสู้อันดุเดือดระหว่างเหล่าเทพเจ้าทำให้กุ้ยหลีเพลนมอดไหม้และถูกกลืนหายไปในสงครามในตอนนั้นทั้งเซียนทั้งเทพเจ้าเยอะแยะมากมายต่อสู้กันพวกเขาไม่สามารถหยุดยั้งกระแสสงครามนี้ได้และกุ้ยจงก็ได้พ่ายแพ้ให้กับศัตรูเธอได้รับบาดเจ็บสาหัสก่อนที่ zhongli จะมาพบ ในวาระสุดท้ายของกุ้ยจงก่อนที่เธอจะตายครับเธอได้พูดกับ zhongli ไว้ว่าดูเหมือนว่าการเดินทางร่วมกันของเรามาถึงจุดจบแล้ว เรื่องของทุ่นหินนี้นายก็ลืมมันไปซะเถอะ จากนั้นร่างของเธอเนี่ยก็ค่อยๆสลายไปด้วยรอยยิ้มที่ดูเดียวดายกลายเป็นส่วนหนึ่งของฝุ่นละอองกุ้ยจงได้เสียชีวิตไปท่ามกลางดอกเรสลิลลี่ หลังจากนั้น zhongli ก็ได้อพยพพาผู้คนของเขาไปยังทิศใต้ของภูเขา นั่นเป็นการลาจากกุ้ยหลีเพลนยังไม่หวนกลับทำให้ที่แห่งนั้นกลายเป็นสถานที่ที่ถูกทิ้งร้างมาจนถึงปัจจุบันจนเวลาล่วงเลยมานานหลายร้อยปี zhongli ก็ยังคงนึกถึงคำสัญญาของเขากับกุ้ยจงอยู่เสมอ คำพูดของกุ้ยจงพูดไว้ว่าความรู้ทั้งหมดของฉันนั้นใส่ไว้ในทุ่นหินนี้แล้วสิ่งนี้เป็นสัญลักษณ์แทนคำสัญญาของเราและเป็นการท้าทายของฉันที่มีต่อนายถ้าสามารถเปิดมันได้แล้วก็นะแต่ zhongli เนี่ยก็ยังไม่สามารถไขล็อกนั้นได้สักทีเขาก็ไม่รู้เลยว่าข้อความต่อจากข้อความนั้นคืออะไรถ้าสามารถเปิดมันได้แล้วก็แล้วอะไรต่อ ก็นี่แหละคือเรื่องราวสุดเศร้าของ zhongli ที่ได้เสียเพื่อนคนสำคัญไปในสงคราม คนที่ร่วมสร้างเมืองมาด้วยกันในสุดท้ายด้วยไฟสงครามกุ้ยหลีเพลนที่ราบสูงด้านบนเมืองหลีเว่ก็กลายเป็นสถานที่ทิ้งร้างไปแล้วอย่างที่เราได้เห็นในเกมก็เป็นหนึ่งตัวละครที่หลายๆคนอยากให้กลับมากลายเป็นตัวละครที่เล่นได้มากที่สุดเลยด้วยนะครับ ก็ในอนาคตเธออาจจะกลับมาด้วยเวทมนต์ปาฏิหาริย์บางอย่างก็เป็นได้ <laughs> เพราะเกมนี้อะไรก็เกิดขึ้นได้นะเพราะอย่าลืมว่าเธอฝากทุ่นหินมากับ zhongli นะตอนนี้ยังไม่รู้เลยอะไรอยู่ข้างในก็ต้องมารอดูกันต่อไปนะฮะ ไปต่อที่คนที่ 3 ก็คือไรเดนเอนั่นเองนะไรเดนเนี่ยน่าจะเป็นเทพที่สูญเสียคนสำคัญไปมากที่สุดในบรรดาเหล่าเทพทั้งหมดเลยก็ว่าได้ เรื่องราวสุดเศร้าของไรเดนเอเริ่มต้นขึ้นเมื่อ 500 ปีก่อนไรเดนเอและไรเดนมาโคโตะผู้เป็นพี่สาว ทั้งสองมีชีวิตอยู่อย่างสงบสุขในฐานะเทพที่ได้รับชัยชนะในสงครามเทพอสูรจนกระทั่งวันมหาหายนะเริ่มต้นขึ้นเมื่อ 500 ปีก่อนสัตว์ประหลาดมากมายเริ่มปรากฏตัวทั่วทั้งอินาซุมะและทำลายล้างทุกสิ่งทุกอย่าง ในตอนนั้นมาโคโตะได้มุ่งหน้าไปเมืองคาริอาโดยลำพังไม่ได้บอกให้เอรู้ และพอเอตามไปก็สายไปซะแล้วมาโคโตะได้เสียชีวิตไปในสงครามครั้งนั้น อย่างไรก็ตามก่อนที่ร่างกายมาโคโตะจะหายไป เอก็สามารถช่วยส่วนหนึ่งของจิตสำนึกมาโคโตะไว้ได้ และย้ายไปอยู่ที่ประตูโทริอิใต้ศาลเจ้าแกรนนานุคามิ จนนำมาสู่เรื่องราวของไรเดนเอใน quest ตำนานฉากที่ 2 ความฝันอันแสนสั้น ที่มาโคโตะมาในรูปแบบของดวงจิต ก่อนที่จะบอกลากับเอเป็นครั้งสุดท้าย ซึ่งเอาจริง quest นั้นน่ะก็เศร้าเหมือนกันนะ แต่ยังไม่หมด การสูญเสียครั้งนี้ยังไม่หมดยังมีอีกไรเดนเอเนี่ยเคยสูญเสียเพื่อนสนิทไปทั้งหมด 3 คนด้วยกัน คนแรกก็คือซาซายุริในสงครามกับงูยักษ์โอโดบาชิที่เกาะวาทาซึมิ เมื่ออยู่ๆเจ้างูยักษ์เป็นฝ่ายบุกโจมตีเมืองโดยไม่ประกาศล่วงหน้า และก่อสงครามอันเหี้ยมโหดกับประชาชน ซึ่งแน่นอนสงครามได้พาความสูญเสียอย่างหนัก และความทุกข์มาสู่ทั้งสองฝ่าย โดยหนึ่งในความสูญเสียนั้นเป็นทหารเอกของไรเดนเอชื่อว่าซาซายุรินั่นเอง และคนต่อมาก็คือมิโคชิชิโย ที่เคยต่อสู้ร่วมกันกับเอในวันมหาหายนะเมื่อ 500 ปีก่อน แต่ทว่าระหว่างเธอกำลังสู้อยู่นั้น ก็ได้พลาดท่าโดนอสุรกายแห่งบาปที่มีร่างเป็นเสือและมีหางเป็นงู กลืนลงท้องทั้งเป็น และถูกพลังแห่งความมืดปนเปื้อน ขณะที่ติดอยู่ในท้องของมัน ถึงแม้ว่าสุดท้ายเนี่ยชิโยจะสังหารและสามารถผ่าท้องอสุรกายออกมาได้ แต่เธอไม่ได้เป็นคนเดิมอีกต่อไป เธอคลุ้มคลั่งไม่เป็นตัวของตัวเองเนื่องจากตัวเธอเนี่ยได้ปนเปื้อนพลังความมืดเข้าไป จนพอเวลาต่อมาเธอก็ได้หันดาบเข้าหาเอและต่อสู้กันกับไรเดนเอนะฮะ แล้วก็เป็นไรเดนเอที่ตัดมือที่ถือดาบและเข่าของชิโยจนขาดสะบั้นทำให้ชิโยเนี่ยต้องหนีหายเข้าไปในป่า เป็นสัตว์ร้ายที่บาดเจ็บ ซึ่งต่อมาเนี่ยดูเหมือนเธอจะถูกเทงงุหรือชูมัสบันหรือไม่ก็ทายาทของอิวาคาระที่ฝึกฝนอยู่บนภูเขาจับตัวไป เนื่องจากใบหน้าที่สวยงามของเธอถูกความมืดมนของความแค้นและความเจ็บปวดจากบาดแผลทำให้ดูไม่ได้เลย หรือบางทีเธออาจจะพบกับซามูไรที่สวมหน้ากากปีศาจที่อยู่ใกล้กับซากศพของงูยักษ์และทำให้การเดินทางของเธอเนี่ยสิ้นสุดลงที่นั่นก็เป็นไปได้ ซึ่งข้อมูลตรงนี้เนี่ยก็มาจากวัสดุเลื่อนขั้นอาวุธที่มีชื่อว่า Mask of the Kijin ซึ่งก็เป็นอันยืนยันได้ว่ามิโคชิชิโยน่าจะเสียชีวิตไปแล้วนะ ก็คือเศร้ามากนะต้องฟันเพื่อนตัวเองอ่ะจนบาดเจ็บสาหัสแล้วก็ไปเสียชีวิตที่อื่น ด้วยความที่เขาคลุ้มคลั่งนั่นเองแล้วก็ไม่ได้ตั้งใจที่จะเป็นแบบนี้เลยนะ และเพื่อนคนที่ 3 สุดท้ายที่เอสูญเสียไปก็มีชื่อว่าคิซุเนะไซกู ในวันเหตุการณ์วันมหาหายนะคิซุเนะไซกูเป็นหนึ่งในเหยื่อผู้สูญหาย ถูกกลืนกินไปโดยพลังความมืด ทั้งร่างกายและจิตใจเนี่ยก็ป่นสลายกลายเป็นเศษ ตัวของไซกูได้ขอให้พลังความมืดที่กัดกินตัวเองให้ละเว้นความทรงจำของตนเอาไว้ และเมื่อทั้งจิตใจทั้งร่างกายถูกกลืนไป ความทรงจำบางส่วนของเธอก็ยังทรงพลังพอที่จะคงความบริสุทธิ์ไม่ด่างพร้อย ถึงแม้จะตกตะกอนลงมาเป็นเพียงเศษเสี้ยวเท่านั้น และถ้าใครยังจำได้ใน quest เมืองของเอนาซุมะ เราจะได้เจอกับมิโกะใส่หน้ากากที่มีชื่อว่าคาซาริ ซึ่งเธอคนนี้แหละที่เป็นเศษเสี้ยวความทรงจำของคิซึเนะไซกู ซึ่ง quest นี้เนี่ยเป็น quest ที่ดีมากๆ และก็เศร้ามากเช่นกันนะ ก็นี่แหละเมืองเอนาซุมะก็หนักเลยอะไรเดนเอสูญเสียเพื่อนไปถึง 3 คน แถมสูญเสียพี่สาวเป็นที่รักไปด้วยนะฮะ โอ้โห เป็นเทพในเกมนี้ไม่ใช่ง่ายๆเลยนะแต่ละคน มาถึงเทพคนที่ 4 ของเราแล้วก็คือ Nahida ที่ก็เป็นเทพที่มีเรื่องราวที่เศร้าและชวนหดหู่มากๆอีกคนหนึ่งเลยก็คือหลังจากที่รุกขเทวดาเทพไม้คนก่อนได้เสียชีวิตไปเมื่อ500 ปีก่อนและ Nahida ได้ถือกำเนิดขึ้นมาในช่วงเวลาไม่นานก็ได้มีเหล่านักปราชญ์มาเจอกับ Nahida ที่ยังเพิ่งเกิดไม่รู้เรื่องราวอะไรเลยจากนั้นก็ได้พาตัวเธอมาที่สถาบันเหล่านักปราชญ์ที่เห็นเทพของพวกเขาอยู่ในสภาพเช่นนี้ก็ทำให้เขารู้สึกผิดหวังว่าตัวของเธอเป็นใครกันแน่ถือกำเนิดมาได้ยังไงมีพลังอำนาจแบบใดผู้ที่รู้คำตอบของคำถามเหล่านี้แทบไม่มีเลยหลังจากนั้น Nahida ก็ได้ถูกเหล่านักปราชญ์จับมาขังไว้ในวิหารสุรัสถานะทำให้เธอออกไปไหนมาไหนไม่ได้เลยและด้วยความผิดหวังต่อเทพนี้ก็ทำให้เหล่านักปราชญ์คิดแผนการสร้างเทพเทียมขึ้นมานั่นเองโดยความที่ Nahida ถูกจับขังอยู่โดยที่ไม่มีใครรับรู้ทำให้ภายในเมืองไปจนถึงกระทั่งปราชญ์ก็เลยไม่ค่อยมีใครพูดถึงท่านหญิงน้อยคุซานาริอีกต่อไป ประชาชนไม่คาดหวังการประทานปัญญาจากเทพเจ้าอีกต่อไปอารมณ์เหมือนคนในเมืองเริ่มไม่ศรัทธาเพราะพวกเขาไม่รู้ว่า Nahida ถูกขังอยู่นั่นเอง และถึงแม้ว่า Nahida จะถูกขังอยู่แต่ Nahida นั้นก็ยังคงทำหน้าที่เทพของเธออยู่โดยเธอได้ใช้อาคาชาคอยสำรวจทุกสุขของผู้คนคอยช่วยเหลือผู้คนเธอได้แต่มองดูโลกที่มีสีสันผ่านความฝันเท่านั้นไม่สามารถออกไปมองโลกภายนอกด้วยตาตัวเองและแน่นอนว่าเธอก็รับรู้ได้ถึงความเคารพต่อเทพองค์เก่าและความผิดหวังต่อเทพองค์ใหม่ได้ด้วยเช่นกันรวมไปถึงคำวิจารณ์อย่างเช่นเทพแห่งปัญญาไม่ดำรงอยู่อีกต่อไปซึ่งในเวลาที่ Nahida ถูกขังก็คือ500 ปีเอาง่ายๆถูกขังตั้งแต่ลืมตาดูโลกเลยและถึงแม้ Nahida เนี่ยถูกชาวเมืองตั้งคำถามมากมายแต่เธอก็ไม่ยอมแพ้เรียนรู้ความรู้ใหม่ๆตลอดเวลาทุกรูปแบบระหว่างที่ถูกขังอยู่เพียงเพราะต้องการจะเติบโตเป็นเทพที่เหมาะสมได้เร็วยิ่งขึ้นเพื่อชี้นำผู้คนให้เร็วที่สุดถึงแม้ตัวเองเนี่ยจะไปไหนไม่ได้เลยก็ตามและถึงแม้จะถูกคนในเมืองบางคนคิดไม่ดีใส่หรือปฏิบัติในแบบที่ไม่ดีแต่เธอก็ยังคงทำหน้าที่ของตัวเองในฐานะเทพให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ก็เป็นเรื่องที่เศร้ามากๆอีกอันนึงเลยสำหรับ Nahida นะครับก็ยังดีที่ในสุเมรุตอนนั้นยังมีคนคอยศรัทธาและเคารพเธออยู่สุดท้ายหลังจากที่นักเดินทางเดินทางมาถึงสุเมรุก็ได้ร่วมมือคนอื่นๆจนช่วย Nahida ออกมาได้ก็ถือว่าจบได้ดีและ Nahida ก็กลายเป็นเทพที่รักของชาวเมืองสุเมรุอย่างมากในปัจจุบันก็นี่แหละคือเรื่องราวสุดเศร้าของ Nahida ที่น้องเกิดมาไม่ได้ทำอะไรผิดเลยแต่ถูกจับไปขังเป็นเวลา500 ปีนะโอ้โหคิดสภาพมันจะอึดอัดขนาดไหนแต่อย่างน้อย Nahida ก็ยังท่องไปในโลกความฝันได้ก็คงไม่อึดอัดมากมั้งใช่ไหม และก็มาถึงเทพคนสุดท้ายของเราคนที่ 5 ก็คือ Furina เทพแห่งน้ำนั่นเองนะหรือเปล่านะคือเรื่องราวของ Furina เนี่ยเอาจริงคืออันดับหนึ่งเลยก็ว่าได้เป็นเทพที่ชีวิตรันทดที่สุดเลยนะเอาจริงเราต้องจัด rank นะใช่ไหมจริงๆดูจบแล้วเนี่ยคลิปนี้ก็คอมเมนต์มาได้นะว่าคิดว่าเทพคนไหนเศร้าสุดนะอ่ะคอมเมนต์กันมาจัด rank 5 4 3 2 1 กันฮะเรื่องราวของ Furina เนี่ยก็คือเรื่องจาก quest เนื้อเรื่องนั่นเองนะซึ่งเนื้อเรื่อง quest เทพเจ้าบท4ฉาก5บทสุดท้ายก็ได้เฉลยว่าจริงแล้วเนี่ย Furina เธอไม่ได้เป็นเทพแห่งน้ำตัวจริงแต่เป็นเหมือนร่างแยกของเทพแห่งน้ำโฟคลอสมากกว่าซึ่งก็คือ Furina เนี่ยเปรียบเสมือนโฟคลอสทั้งรูปร่างหน้าตาแต่ว่าเป็นเวอร์ชั่นคนธรรมดานะที่ไม่มีพลังอะไรเลยเหมือนแยกแค่กายเนื้อออกมาเฉยๆอะแล้ว Furina เนี่ยก็ได้รับภารกิจจากโฟคลอสเพื่อให้เธอยับยั้งภัยพิบัติที่กำลังจะเกิดขึ้นกับฟอนเทนที่น้ำทะเลมันจะสูงขึ้นทำให้ผู้คนที่แบกรับบาปค่อยๆจมลงสู่ใต้ท้องทะเลคำทำนายว่าไว้ว่า ท้ายที่สุดทุกคนจะละลายหายไปในท้องทะเลเหลือเพียงเทพแห่งน้ำที่ร้องไห้อยู่บนบัลลังก์ซึ่งแผนของโฟคาลอสในการยับยั้งเรื่องนี้ก็คือการหลอกกฎแห่งสวรรค์โดยให้ Furina รับบทเป็นเทพแห่งน้ำส่วนโฟคาลอสเทพน้ำตัวจริงก็เข้าไปอยู่ในประกาศสิทธิ์เที่ยงธรรมเพื่อไปสะสมพลังเอามาใช้ประหารตัวเองและ Furina ก็เต็มใจจะทำหน้าที่นี้ด้วย ความน่าสงสาร Furina ก็ได้เริ่มต้นขึ้นตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาเพราะว่าเธอเนี่ยต้องทำการแสดงเป็นเทพน้ำมาเรื่อยๆ และแน่นอนการแสดงนั้นไม่ง่ายเลยนะเธอประสบปัญหาหลายอย่างไม่มีคนให้ปรึกษาและไม่สามารถบอกเรื่องนี้ให้ใครได้เลยแม้แต่พี่นิวอย่างเงี้ยก็บอกให้ไม่ได้เพราะจริงพี่นิวคือคนสำคัญในแผนนี้เลยนะเพราะเธอกำลังหลอกกฎแห่งสวรรค์อยู่นั่นเองถ้าเกิดแผนแตกขึ้นมาเนี่ยทุกอย่างจบสิ้น เวลาผ่านไปวันแล้ววันเล่าเธอต้องเจอเรื่องราวเดิมๆซ้ำแล้วซ้ำเล่า จนเวลาล่วงเลยผ่านไปหลายร้อยปีและถึงแม้บางทีเธอจะเริ่มท้อเริ่มเหงาเริ่มไม่อยากจะแสดงอีกต่อไป แต่ถ้าเธอไม่ทำเนี่ยทุกคนในเมืองจะตายกันหมด Furina เนี่ยก็เลยต้องอดทนมาตลอด 182,376 รอบคือจำนวนวันที่ Furina ต้องแสดงเป็นเทพน้ำซึ่งเป็นเวลากว่า500ปีนะฮะจนนั่นแหละจนนั้นเดินทางมาถึงเมืองฟอนเทนเราก็ได้รู้เรื่องราวหลายๆอย่างผ่าน quest เนื้อเรื่องมันถึงคลี่คลายไปได้ในท้ายที่สุดและใน quest เนื้อเรื่องเองเราก็ได้รู้ว่ามีอยู่ช่วงหนึ่งที่อเล็กชิโน่เนี่ยทำการสะกดรอย Furina ไปเพื่อจะตรวจสอบตำแหน่งของโนซิตและระหว่าง Furina กำลังเล่นกับแมวอยู่อย่างสนุกสนานอเล็กซิโน่เนี่ยก็ได้พุ่งเข้าไปทำท่าโจมตี Furina แต่ก็รู้ว่าโนซิตไม่ได้อยู่ที่ Furina ก็เลยลามือไป Furina ตอนนั้นคือหลอนมากคือกลัวสุดๆนั่งร้องไห้กอดตัวเองอยู่พักหนึ่งแล้วก็นอนไม่หลับทั้งคืนเลยนะโอ้โหน่าสงสารมากๆนะ และไม่เพียงแค่นั้นใน quest ในเรื่องจริงๆเนี่ยนักเดินทางและผองเพื่อนเนี่ยก็ได้วางแผนพิพากษา Furina เพราะทุกคนเนี่ยแก๊งเราเนี่ยแก๊งเนเวียเนี่ยก็คิดว่า Furina เก็บความลับอะไรบางอย่างไว้ซึ่งถ้า Furina ไม่บอกเนี่ยก็จะไม่สามารถแก้ไขปัญหาคำพยากรณ์ที่จะเกิดขึ้นได้ทุกคนเนี่ยก็เริ่มแผนการบีบกดดันให้ Furina บอกความจริงแต่ Furina ก็ไม่ยอมบอกจนมาถึงคิวแสดงของเราที่ทำเหมือนคุยเปิดใจกับ Furina และตอนนี้แหละที่ทำให้ผู้คนหลายๆคนกำหมัดในเนื้อเรื่องคือตอนนั้นน่ะ Furina เหมือนกำลังจะเปิดใจกับนักเดินทางเหมือนกำลังจะยอมเล่าทุกอย่างอยู่แล้วแต่กลายเป็นแผนหลอกทั้งหมดครับพา Furina ไปถูกพิพากษาต่อหน้าคนทั้งเมืองจับไปโผล่ที่ศาลเลยนะอารมณ์เหมือนจับไปประจานโอ้โหตอนนั้นน่าสงสารมากๆ Furina เหมือนถูกทุกคนที่เป็นตัวละครที่เราเล่นได้เนี่ยรุมยำไปเลยนะไม่ว่าจะถูกคอรินท้าประลองถูกนิเวเลตกดดันโดยบอกให้เอามือเนี่ยไปจุ่มน้ำทะเลบรรพกาลเพื่อพิสูจน์ว่าเป็นเทพหรือไม่ใช่คือเล่นแรงมากจน Furina ร้องไห้เลยทีเดียว และถึงแม้จะโดนมาหนักขนาดนี้ Furina ก็ยังคงทำตามหน้าที่ของเธอต่อไปเพราะหากทุกคนรู้เรื่องนี้เนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างที่เธอทำมาตลอด500ปีจะสูญเปล่าทันทีแต่สุดท้ายท้ายสุดทุกคนก็ได้รู้ความจริง Furina ไม่ใช่เทพน้ำตัวจริงเธอเป็นเพียงมนุษย์ธรรมดาเท่านั้น Furina ตอนนั้นก็จิตใจแตกสลายทุกอย่างที่เธอทำมาเนี่ยเธอก็คิดว่ามันสูญเปล่าทุกคนจะต้องตายแน่ๆเธอก็เลยได้นั่งร้องไห้อยู่บนบัลลังก์เพียงคนเดียวตอนนั้นโดยไม่มีใครเหลียวแลเธอเลยแต่เหตุการณ์ทั้งหมดก็อยู่ในการคำนวณของโฟคาลอสที่จังหวะพอดีพลังที่ถูกเก็บไว้ในประกาศสิทธิ์เที่ยงธรรมครบถ้วนแล้วโฟคาลอสก็เลยได้ดึงเอานิวเลตเข้าไปในประกาศสิทธิ์เที่ยงธรรมก่อนที่โฟคาลอสจะทำการประหารตัวเองและมอบพลังให้แก่นิวเลตในการเปลี่ยนชาวเมืองทุกคนที่เดิมเป็นโอชินิตให้กลายเป็นมนุษย์ที่แท้จริงไม่ถูกละลายโดยน้ำทะเลบรรพกาลนั่นเองซึ่ง cutscene ฉากนี้สำหรับผมเองเนี่ยโอ้โหบอกเลยสะเทือนหัวใจสุดๆนะโอ้โหเทพน้ำตัวจริงโฟคาลอสนี่คือเสียสละตัวเองอย่างแท้จริงเลยแล้วหูเพลงนี่แม่นึกถึงแล้วก็ทำมาดีจริงๆนะฮะ และฉากที่พี่นิวเลตประกาศบอกว่าชาวเมืองทุกคนเนี่ยพ้นความผิดแล้วนี่ก็อลังสุดๆนะทุกคนเนี่ยก็เลยไม่ละลายเพราะว่าได้ถูกเปลี่ยนเป็นมนุษย์ที่แท้จริงไปเรียบร้อยแล้วนะหลังจากนั้น Furina เนี่ยก็ได้ละทิ้งตำแหน่งเทพเก็บข้าวเก็บของย้ายออกไปไปใช้ชีวิตอยู่คนเดียวในอพาร์ตเมนต์นั่นเอง และนี่ก็คือเรื่องราวโศกเศร้าของ Furina นะครับซึ่งในฟากคนเล่นเนี่ยคือเห็นภาพชัดมากเพราะว่าเราได้เห็นเรื่องราวพวกนี้เนี่ยจาก quest เนื้อเรื่องเลยนะอย่างเทพคนอื่นเนี่ยเรื่องที่เล่าๆเนี่ยของ venti ของ zhongli เนี่ยมันเป็นเหมือนเรื่องเล่าผ่าน PV บ้างผ่านเอกสารอ่านเอาบ้างแต่ไม่ได้เห็นด้วยตาจริงๆแต่ของ Furina เนี่ยคือเห็นด้วยตาจริงๆเลยนะแต่อย่างน้อยก็จบลงแบบถือว่า happy ending แล้วกันเพราะว่าก็ไม่ได้มีตำแหน่งเป็นเทพน้ำแล้วแล้วตอนนี้ Furina ก็ได้ออกมาใช้ชีวิตอย่างอิสระได้เป็นตัวของตัวเองโดยที่ไม่ต้องแสดงเป็นใครอีกแล้วนะฮะ ก็จบไปสำหรับ 5 เรื่องราวสุดเศร้าของเหล่าเทพใน Genshin Impact นะ โอ้โห มันสุดจริงๆ อ่านมาเนี่ย โอ้โห เศร้าแทนเลยนะ เศร้าไปด้วยเลยนะ ก็ใครคิดว่าเรื่องของเทพคนไหนเศร้าสุด ก็คอมเมนต์โหวตกันมาได้นะ เรียงลำดับมาเลยก็ได้นะ 5 4 3 2 1 ใครเป็นแชมป์ที่สุดนะฮะ เพราะจริงมันก็โอ้โหแต่ละคนนี่คือมีเรื่องเศร้าทุกคนพอๆเลยนะ แบบ Nahida ก็โดนขัง Furina อย่างเงี้ย ของ zhongli ก็ไม่ใช่เล่นๆ เพื่อนตาย venti ก็เพื่อนตายอะไรได้นี่เพื่อนตายหลายคนโอ้โห อะไรกันครับเนี่ยก็คอมเมนต์มาไว้ได้เลยนะครับ แล้ววันนี้ลาก่อนก็ขอขอบคุณทุกคนที่ดูมาจนจบถึงตอนนี้นะฮะ อยากดู topic อื่นๆไหนอีกในเกม Genshin Impact และ Star Rail ก็คอมเมนต์มาไว้ได้เช่นกันนะครับสำหรับวันนี้ลาก่อนขอลาไปก่อน ขอไปโศกเศร้าน้ำตาไหลก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับทุกคน บ๊ายบาย